รู้ไหมว่า โลกของเรามีเรื่องราวแปลกๆ และน่าสนใจมากมายที่หลายคนยังไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 10 ข้อที่จะทำให้คุณตะลึงได้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ 1. กล้วยจัดอยู่ในกลุ่มเบอร์รี่ แต่สตรอเบอรี่ไม่ใช่ ใช่เลย ตามหลักวิทยาศาสตร์ของพืช กล้วยถือเป็นผลไม้ที่จัดอยู่ ในประเภทเบอร์รี่จริงๆ เพราะมันเกิดจากรังไข่เดียว แต่สตรอเบอรี่ที่เรากินกันนั้นกลับไม่ถือ ว่าเป็นเบอร์รี่เลย 2. ฉลามเกิดก่อนต้นไม้ เชื่อไหม หลายคนมักจะคิดว่าต้นไม้คือเจ้าแรกที่ได้ยืนหยัดบนโลกนี้ แต่จริงๆ แล้วฉลามกลับมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าต้นไม้ถึง 40 ล้านปี ใช่แล้วครับ ฉลามวิวัฒนาการมาแล้วกว่า 400 ล้านปี ขณะที่ต้นไม้โบราณเริ่มมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 360 ล้านปีก่อนเท่านั้น นี่แสดงให้เห็นว่าฉลามเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในทะเล 3. น้ำร้อนแข็งเร็วกว่าน้ำเย็น นี่คือปรากฏการณ์เพมเบอร์ที่ถูกค้นพบโดยนักเรียนชาวแทนซาเนียในปี 1963 ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่เชื่อหรือไม่ วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าน้ำร้อนบางครั้งแข็งเร็วกว่าน้ำเย็น มันช่างน่าทึ่งและทำให้เราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของน้ำ 4. หมึกออกโตพุสมีหัวใจ3ดวง และไม่เพียงเท่านั้น เลือดของมันยังเป็นสีน้ำเงินสดใส เพราะมันมีสารพิเศษที่เรียกว่าฮิมแซนัน ซึ่งใช้ทองแดงเป็นตัวพาออกซิเจน แทนที่จะเป็นเหล็กเหมือนที่เรามี มันเจ๋งจริงๆนะ 5. ร่างกายมนุษย์เต็มไปด้วยแบคทีเรีย อาจจะฟังดูแปลกใจนะ แต่รู้ไหมว่าในร่างกายของเรามีแบคทีเรียมากมายกว่าจำนวนเซลล์ของเราซะอีก โดยเฉพาะในลำไส้ ที่พวกมันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เราอย่างมีประสิทธิภาพ 6. คาเมเลียนเปลี่ยนสีเพราะอารมณ์ มันไม่ใช่แค่การพรางตัวเหมือนที่หลายคนเข้าใจนะ คาเมเลียนเปลี่ยนสี เพื่อสื่อสารกับตัวอื่นๆ บอกอารมณ์ หรือแม้แต่ใช้ในการดึงดูดคู่รักด้วย 7. ปีกผีเสื้อไร้สี ที่จริงแล้วปีกของผีเสื้อเป็นโปร่งใส แต่มีโครงสร้างเล็กน้อยที่ทำให้เกิดการหักและสะท้อนแสง จึงทำให้เรามองเห็นสีสันที่สวยงามเหมือนกับงาน ศิลปะจากธรรมชาติ 8. มหาสมุทรเก็บความร้อนของโลกกว่า 90% ถ้าไม่มีมหาสมุทรดูดซับความร้อนจากภาวะโลกร้อน โลกของเราคงร้อนเกินกว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ งานวิจัยยืนยันว่ากว่า 90% ของความร้อนส่วนเกิน ถูกกักเก็บไว้ในทะเล 9 เพชรกับถ่านหิน คือคาร์บอนเหมือนกัน ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่เพชรและถ่านหินต่างก็ทำจากคาร์บอนเหมือนกัน เพียงแต่เพชรมีโครงสร้างอะตอมที่เป็นระเบียบทำให้มันแข็งและใสเหมือนแสงดาว ในขณะที่ถ่านหินมีโครงสร้างไม่เป็นระเบียบ จึงดูธรรมดากว่า แต่ก็มีกลิ่นอายของธรรมชาติ 10 ถ้าไม่มีดวงจันทร์ โลกอาจไม่มีชีวิตอยู่ ดวงจันทร์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการหมุนของโลก มันช่วยสร้างกระแสน้ำขึ้นน้ำลง และทำให้สภาพอากาศมีความเสถียร ถ้าไม่มีดวงจันทร์ โลกอาจจะเต็มไปด้วยพายุที่รุนแรง และอาจไม่มีชีวิตเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ นี่คือ 10 เรื่องจริงสุดน่าทึ่ง ที่หลายคนไม่เคยรู้ โลกของเรายังเต็มไปด้วยความลับอีกมากมาย แล้วคุณล่ะ เรื่องไหนทำให้คุณทึ่งที่สุด คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาด สาระน่าสนใจต่อไป